โอ้ผมอยู่บ้านริม บ้านริมเกชาลัม
กลางแมปกลางก็น่าจะมี
โอ้ขอไม้เท้าแล้ว
เฮ้ยมันอยู่ตรงหอนาฬิกาว่ะเสียง
ผมเจอพี่บอย เนี่ยมีร่องรอยของวาร์ปพี่บอยกลางแบบเนี่ย
มันอยู่ข้างบน
มันอยู่อย่างนี้มันกำลังคุยกล่องอยู่ คุยกล่องตลอดไป ตืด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  เฮ้ยได้ลูกระบี้มาเฉยเลย เกินไป คุยกล่องตั้งนานได้ลูกระบี้มา เออเสียวาร์ปไปเด็ ตีทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้ยโดนรถไฟชน
พี่บอยโดนรถไฟชนเหรอ
ใช่
ไม่นับบทหญิงหาย
มันขึ้นรถไฟไป
อ้าวอยู่นี่อยู่นี่อุ้ยเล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 ย
ลงตรงเครื่องหัก
ตัวนั้นแหละฆ่ามัน ตายตายเอาเลย
รูดอย่างไวอะเครื่องไม้ไอ
ปั่นสุสานให้มันปั่นขอบแมปไปแล้วเราเล่นโซนกลางก็ได้ผมว่าไหว หนาเกิดมันแบบแทะตรงกลางต้องโซน
เฮ้ยมันฮิวกันอยู่ตรงแถวนี้เลยนี่หว่า
ไหนขอ location
ตรงเครื่องที่พี่วางมีคนฮิว ขึ้นรถไฟอีกแล้ว
โคตรเศร้า
ขึ้นรถไฟหนีอีกแล้ววะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอน้ำบทหญิงแล้ว
รถไฟไปลงบ้านริม
<laughs> โดนรถไฟชนช่วยด้วยพี่บอย ลงบ้านริมบ้านริมมึนคู่มึนคู่ ทั้งตัวเจ็บทั้งผม
มันวิ่งไปสุสานแล้ว
อ๋อ มึนหนักมันหายเร็วกว่าผมวะ
แต่ถ้าเราไม่เฝ้าไอ้นั่นไอ้นั่นหลุดแน่เลย
อ่ะมันลงห้องใต้ดินวะ เรียบร้อยอย่างเงี้ย
สามชีวิตเลยบ้านริมอ่ะ
บ้านริมสามชีวิตเลยเหรอ
พี่กลับไปเฝ้ากัน
อืมพี่บอยต้องเฝ้าแล้วผมพยายามแบบเล่นแบบปิงปิง ทำไมเงือกมันเศร้าขนาดนี้วะเนี่ย เออ เปียกน้ำตาย เครื่องมันแบบแทะเร็วมากเลย ตายหนึ่งปะ สู่เอ้ยดึงทันเฉย ในวันนั้นน่ะ ผมแล้วก็ไปช่วย
อ้าวผมตีผิดตัว
กำลังเสริมมาแล้ว
ผมตีผิดตัว
โอ้โหถ้าผมเวลตันนะตายไปแล้วตัวเนี้ย แล้วเครื่องเหลือสี่ เอ้ยแม่งโอ้โหชนวับ
เฮ้ยมันกดน้ำหอมเหรอวะ
แล้วโรงงานซื้อยา มันตามไม่ทัน พี่บอยสามารถฆ่ามันได้ไหมตัวนั้นน่ะ
ไม่ตายอีกเหรอวะโอ้โหเจ็บเจ็ดห้า
ไมไอมาดึง อืม อืมไม้เจ็บสอง
มีหมอฮิวนี่เอง
เออ แย่แล้วเครื่องเร็วจังเลย นอตตันมาแฟม
มันฮิวอยู่ข้างบนบ้าน มันฮิวแบบไม่รับรู้ใดๆทั้งสิ้นวะ
ที่แบบไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น ผมเจอพวกแก๊งแฟม นอตันปิงปิงแต่ก็ยังจะมาดึงได้ เฮ้ยปิงปิงปิงโอ้โหอยู่ตัวสไลด์ เจอนักบทหญิงตัวนี้แล้วตรงกลาง มันก็น่าจะตาย ตรงนี้เปิดวาร์ปมาดึงเมื่อไหร่ก็ได้วะ เอามดขึ้นมือถือเลยวะเนี่ย
คนละหนจะจัด
มันรอเปิดวาร์ปดึงหลังเก้าอี้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย น่าเกลียดเกินแม่งโผล่มาเป็นแบบแมงสาบแตกรัง โอ้โหมันจะกระตายแล้วอะ ตัวไหนเนี่ย ลืมชุด
เออเยอะแยะไปหมด
เฮ้ยอะไรเนี่ย คือแบบโผล่มากันเต็มไปหมดเลยแบบแมงสาบแตกรัง ตัวไหนไม่รู้ เอาแล้วตีไม่ออกเฉยอะไรครับ
พี่เจอแมงสาบตัวหนึ่งแล้ว
โมโหแล้วว่ะ อือหือ อือหือ
พี่เจอพี่ไล่อยู่เฝ้าเก้าอี้ไปเลยเฝ้าเก้าอี้ไปเลย
แม่ง อะไรนักหนาวะ
อ่า
ได้ได้ครับเฝ้าให้ไม่ใช่ตัวนี้
นี่นี่นี่มันฮิวกันอยู่ตรงหน้าเลย
มันมีอีกตัวนึงพี่บอยแม่งจะตายอยู่แล้วแม่งแมงสาบเวียน เวียนเกิน โอ้โห แล้วตีโดนหมอเฉย โอ้โห
แมงสาบแตกรัง
โอ้โหตีโดนหมอได้ยังไงก่อน หืม
พลังแมงสาบอ่ะ
หืม แมงสาบ
มันฮิวกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยวะ
ใช่
โคตรเอา
ไม่ตายอีกที
มันฮิวแบบไม่สนใจโลกมนุษย์
ขอแค่มีของมาหนึ่ง เดี๋ยวเจอกัน ตีเร็วต้องการตีเร็วขั้นสุด มันได้เวลาตายเลยพวกนี้ เอาช็อคสุดขีดได้สวย ได้เวลาตายแล้วว่ะ สมน้ำหน้าตายไปซะ ตายเรียงตัวครับผมบอกเลยจังหวะนี้ พวกแมงสาบแตกลัง ด่านนี้มันโซนเครื่องง่ายมาเลย โอ้โห มันจะมีแมงสาบตรงเก้าอี้อีก โอ้โหตรงนั้น เต็มไปหมดเลย โดนดึงให้แบบไม่เลยเฟสเอ้ยให้เลยเฟส อืม โอ้ตรงสุสานก็มีตรงข้างหน้าพี่บอยก็มี มีทุกที่อ่ะ พี่บอยตรงหน้าสุสานสองตัวตัวเจ็บหนึ่งตัว กำลังไปทางตรงหลุมสุสาน
มีปืนมีหมอถือปืนปะเนี่ย
บอกเลย หมอถือปืนแบกปูนโบกตึก หมอจมน้ำหมอจะจมน้ำตายอยู่แล้วไม่ตาย มีปืนหมอถือปืน
เช็ดเลือดที่เหมือนไม่เช็ด
หมอถือปืนหมอถือปืน หมอถือปืนวิ่งยาวๆ หมอถือปืนไอหมอตัวนี้แหละแสบ ต้องโดนพวกแก๊งแมงสาบ มันต้องโดนยิ่งกว่านี้พวกเนี้ย มีชิงชิงนายอิฟด้วยเปิดวับหนอ
เอาละจำนวนประชากรลดใกล้หมดละ
ใช่แมงสาบใกล้สูญพันธุ์แล้วเอาแมงสาบตกรถครับผม มีแมงสาบตกรถหนึ่งคันหนึ่งตัว เออชนไปหนึ่งที ชนไปสักทีหนึ่งเอาชนไปโดน
กรุณา
ดึงหอกเอาแล้วกัน
ซิสเต็ม
ดึงหอกเอาดึงหอกเอา อืมพุ่งแบบลูกละลูกระบี้ยับยับ
คือไม่มีใครมาช่วยแล้ว
ใช่ตรงผมสองตัวนะตรง หอนาฬิกา หอลำโพงสองตัว
ไม่แต่งศพ
กลางกลางแมป
ตัว
มีช่างแต่งศพอะไรเกมนี้
ตัวจี๊ดเลยคนเนี้ยคนที่บอกพวกเราแบบว่า
อ๋อไอโปเตโต้ใช่ไหม บอกว่าฮันแคมชิปเปอร์
เอาว่ะ โชว์ย้อนกลับแบบเกียร์เอส
อืม โชว์ย้อนกลับ ต้องโดนในตัวเนี้ย
เช็ดเลือดที่เหมือนไม่เช็ด
มันเกิดลงได้ไอตัวนั้นน่ะ ไอ้ไอ้น้ำบดหญิงตัวนี้ก็แสบจะตายแล้วแต่แบบ ซ่า น้ำบดหญิงอยู่ตรงบ้านริมบ้านริม บ้านริมไม่ไม่ชนไม่โดนเฉย ตามตามตามโดนน้ำกัดไปดิ โดนน้ำกัดไปดิ ไปไปไหนไปด้วย ไปไป เออลูกลับบี้แบบอย่างเยอะ อืมมันแสบไปปะวะ มันแสบเกินไปปะวะตัวนี้ รถรถจอดมีนักบทหญิงนะ รถจอดมีนักบทหญิงตัวหนึ่ง ดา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 
ผมทรมานคนเล่น
วิ อะไรวะแม่งวิ่งถูๆรอบรถ เอ้ยกวนกวนตีนมากตัวนี้ มันอยู่ตรงไหนอะพี่บอย
สุสาน
เดี๋ยวผมปล่อยหมาไปช่วย เนี่ยหมามาละ <laughs> ทรมานเขา โดนหมางับขา จบ โปเตโต้ ฮันแคมชิปเปอร์ ถ้าพี่บอยแบบอุ้มปล่อยอุ้มปล่อยก็จะโดนน้ำผมอยากรู้มากเลยพี่บอยลองอุ้มปล่อยอุ้มปล่อย <laughs> ระหว่าง
น้ำมันจะขึ้นเหรอ
ระหว่างเขาเรียกว่าไงดี อ่า อยู่กับอากาศอาจจะตายเพราะโดนน้ำกัดกันหรือเปล่า ยอมเพอ๋อยังยังยังไม่ยอม มา ไม่ขึ้นวะ
ไม่ขึ้น
ขึ้นตอนที่แบบว่า ถึงพื้นแล้วอะ ถึงพื้นแล้วถึงขึ้น ผมต้องเอาเขาไปประหาร ในห้องใต้ดิน แบบว่าชิดในสุด เก้าอี้ทำไมมันตั้งตรงกลางกันเลยนะ โดนแบบจัดขั้นสุด
จัดสุดคนนี้พีชสุด
<laughs> จัดสุดเลย
ผมก็ดึงมาเรื่อยๆดึงสโลว์แบบ
กวางมัน infinity ใช่ไหมแบบ
ให้อัด
slow ตลอดไป
เออ